สรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ตั้งอยู่ที่ หมู่สอง ถนนปัทมานนท์ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดร้อยเอ็ด กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตามภารกิจงานดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม การศึกษาตามอัธยาศัย บริหารสถานศึกษาโดย นางปัทมาพรศรีเนตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สามสิบ คน มีนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบรางวัลทุกภาคเรียน ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ บูรณาการในการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษาจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคล มีการคัดกรองและจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้าทุกภาคเรียน และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ผลการดำเนินการดังกล่าวพบว่านักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ปลอดยาเสพติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข และหน่วยงานอื่น ได้แก่ โรงพยาบาลจตุรพักตรพิมาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอจตุรพักตรพิมาน และที่ว่าการอำเภอจตุรพักตรพิมาน นอกจากนี้ยังจะตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาแก่นักศึกษาที่มีปัญหา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีนักศึกษาแกนนำเฝ้าระวังพื้นที่ทุกตำบล มีการจัดตั้งชมรมอาสาสมัครสกรป้องกันยาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ ในการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice คือ การขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยรูปแบบ แคนส์ Model มีการดำเนินงานตามกระบวนการบริหารจัดการที่ปรับประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงาน สถานศึกษามีกลยุทธ์ในการดำเนินงาน สี่ ด้านได้แก่ มีแหล่งเรียนรู้ ในการจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ดูแลช่วยเหลือ มีนักศึกษาแกนนำดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งด้านการเรียน และให้คำปรึกษา แนะนำ และให้การช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อด้วยคุณธรรม นักศึกษาทุกคน ยึดหลักธรรมคำสอนตามศาสนาที่ตนเองนับถือมาเป็นหลักยึดปฏิบัติ สร้างสรรค์ด้วยกิจกรรม มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่จะช่วยให้นักศึกษาเกิดความสามัคคี และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ซึ่งปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ คือคุณภาพของเครือข่ายและการมีส่วนร่วม สถานศึกษาได้สร้างเครือข่ายและพัฒนาเครือข่ายกับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีสมเด็จ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโพชัย และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปทุมรัฐ มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูและนักศึกษา จากผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้สถานศึกษามีผลงานที่โดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ผ่านการประเมินและประกาศแต่งตั้ง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สอง ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เกียรติบัตร การประเมินองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับต้นแบบ จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ เกียรติบัตร สถานศึกษาที่ดำเนินงานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่น ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด เกียรติบัตร สถานศึกษานำร่องที่นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง รางวัลศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดีเด่น ระดับกลุ่มร้อยแก่นสารสิน การคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลห้องสมุดประชาชนอำเภอยอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอจตุรพักตรพิมาน เป็นวิทยากรฝึกอบรมโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับแต่งตั้งเป็นวิทยากร โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สำนักงานลูกเสือจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการ ประเมินผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด องค์กรนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอจตุรพักตรพิมาน ได้รับเกียรติบัตร ผลการดำเนินงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับดีมาก จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนักศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะวิชาการ นักศึกษาสกรที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับประถมศึกษา กลุ่มร้อยแก่นสารสิน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด